การสูญพันธุ์หรือ extinction หมายถึงการที่สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หนึ่งเช่น สกุลหรือวงศ์หยุดมีอยู่บนโลก ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเหลืออยู่ในธรรมชาติอีกต่อไป เราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าการสูญพันธุ์ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เรียกว่า background extinction แต่ในบางครั้งการสูญพันธุ์จะเกิดขึ้นรวดเร็ว และเป็นวงกว้างมากกว่าปกติ นั่นคือการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ Mass Extinction หรือ Extinction Event นิยามทั่วไปของ Mass Extinction คือเหตุการณ์ที่สิ่งมีชีวิตอย่างน้อยประมาณ 75% ของสายพันธุ์สูญพันธุ์ในระยะเวลาสั้น ทางธรณีวิทยา ซึ่งอาจจะหมายถึงหลักหมื่นถึงหลักล้านปี การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่จึงไม่ใช่แค่การที่สายพันธุ์เล็กน้อยสูญหายไป แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของความหลากหลายทางชีวภาพในระดับโลกครับคุณผู้ฟัง สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับดาวลูกเป็ดด้วย และคอมเมนต์พูดคุยกับดาวลูกเป็ดได้ หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ดให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาอีก สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกช่อง เริ่มต้นเพียงเดือนละ 50 บาท หรือสนับสนุนทีมงานดาวลูกเป็ด หรือกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปวิดีโอ เพื่อส่ง Super Thanks ให้กำลังใจพวกเราได้นะครับ ดาวลูกเป็ดขอขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับการสนับสนุนจากทุกท่าน สำหรับคำถามที่ว่าการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เกิดขึ้นกี่ครั้ง และแต่ละช่วงห่างกันเท่าไหร่ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ยอมรับว่า โลกของเราเผชิญกับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันครับ ตั้งแต่ยุคเริ่มมีสิ่งมีชีวิต ตั้งแต่ยุคเริ่มมีสิ่งมีชีวิตซับซ้อนเป็นต้นมา โดยในวันนี้ดาวลูกเป็ดจะพาทุกท่านไล่เรียงกันไปตามช่วงเวลากันครับ 1. ใกล้สิ้นยุคออโดวิเชียน 444 ล้านปีที่แล้ว มีสิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ไปราวๆ 85% ส่วนมากเป็นสายพันธุ์ทางทะเลหลายกลุ่ม สาเหตุสำคัญหรือข้อสันนิษฐานที่เกิดขึ้นคือ น่าจะมาจากยุคน้ำแข็ง การลดระดับของทะเล และการเปลี่ยนแปลงในมหาสมุทร ส่งผลให้สัตว์น้ำหลากหลายชนิดต้องสูญพันธุ์ไปครับ 2. ปลายยุคดีโวเนียน 365 ถึง 360 ล้านปีที่แล้ว มีสิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ไปกว่า 75% ของสายพันธุ์บางกลุ่มทางทะเล สาเหตุและข้อสันนิษฐานอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสภาพแวดล้อมทางทะเลอย่างรุนแรง การลดระดับออกซิเจน ภาวะโลกร้อน เย็นสลับกันไป ทำให้สิ่งมีชีวิตปรับตัวไม่ทัน และล้มตายกันเป็นจำนวนมากครับ 3. สิ้นสุดยุคเพอร์เมียน ประมาณ 252 ถึง 251 ล้านปีที่แล้วครับ สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ไปกว่า 95% ส่วนมากเป็นสายพันธุ์ทางทะเล และ 70% ของสัตว์บก สาเหตุการสันนิษฐานที่เกิดขึ้นคือเกิดการระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่ทำให้โลกในช่วงนั้นร้อนจัด โลกร้อนสัมพันธ์กับออกซิเจนต่ำในทะเล บรรยากาศเกิดก๊าซพิษปกคลุมนำไปสู่การสูญพันธุ์ในที่สุดครับ 4. ยุคทรแอสซิก 200 ถึง 201 ล้านปีที่แล้วครับ สูญพันธุ์ไปกว่า 80% ของสายพันธุ์หลายกลุ่ม เกิดการระเบิดของภูเขาไฟขนาดใหญ่ มีการเปลี่ยนแปลงของ CO2 และกรดในมหาสมุทรทำให้นำไปสู่การสูญพันธุ์ในที่สุดครับ และยุคสุดท้ายคือยุคครีเทเชียสเป็นยุคล่าสุด ยุคนี้คือยุคที่เราคุ้นเคยมากที่สุด และศึกษาข้อมูลได้เยอะที่สุดครับ เมื่อราวๆประมาณ 66 ล้านปีที่แล้ว สูญพันธุ์ไปกว่า 75-80% ของสายพันธุ์ รวมถึงไดโนเสาร์ที่ไม่ใช่ปักษา หรือเรียกง่ายๆว่าไดโนเสาร์ที่อาศัยเป็นสัตว์บกบินไม่ได้ สาเหตุเกิดจากการชนกันของอุกกาบาตบวกกับการระเบิดของภูเขาไฟ บวกกับผลกระทบทางภูมิอากาศหลังชน ชั้นบรรยากาศเกิดก๊าซพิษ พื้นขาดแสงแดด สิ่งมีชีวิตขาดอาหาร และอากาศบริสุทธิ์ ล้มตายจำนวนมาก นำไปสู่การสูญพันธุ์ในที่สุดในยุคนี้ครับ หลังการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่นั้น โลกมักจะต้องใช้เวลาหลายล้านปี เพื่อให้ฟื้นคืนรูปแบบของระบบนิเวศและความหลากหลายใหม่ๆ จนปรับตัวมาถึงยุคปัจจุบัน ในยุคปัจจุบันเรากำลังเผชิญกับการสูญพันธุ์หรือไม่ คำตอบสั้นๆ คือใช่ครับ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่มองว่า โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตความหลากหลายทางชีวภาพ และอาจจะเป็นการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งที่ 6 ก็ได้ ที่มนุษย์เป็นปัจจัยสำคัญในการเร่งให้การสูญพันธุ์นี้เกิดขึ้นครับ สาเหตุหลักที่สนับสนุนมุมมองนี้ได้แก่ อัตราการสูญพันธุ์ในปัจจุบันสูงกว่าปกติ มากกว่าระดับ background extinction การทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติ มลพิษในอากาศ ก๊าซเรือนกระจก การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ อุณหภูมิ น้ำทะเล กรดในมหาสมุทร การล่าสัตว์ค้าสัตว์ การจับปลาเกิน การล่าสัตว์ป่า และการค้าสัตว์ป่า สัตว์ต่างถิ่นมากมาย การแทรกแซงระบบนิเวศ และแย่งทรัพยากร สิ่งที่พูดมาทั้งหมดล้วนเป็นแค่บางส่วนที่มนุษย์กำลังทำลายระบบนิเวศ และก้าวเข้าสู่การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เร็วขึ้นหลายเท่าที่เคยเป็นมาครับ งานวิจัยและองค์กรอนุรักษ์หลายแห่งตั้งข้อสังเกตว่า แม้ว่าแนวโน้มโดยรวมจะแย่ลง แต่การดำเนินการมาตรการอนุรักษ์ก็ให้ผลในเชิงบวกในหลายกรณี ป้องกันการสูญพันธุ์ในบางสายพันธุ์หรือฟื้นฟูบางระบบนิเวศได้ อย่างไรก็ตามยังมีความไม่แน่นอน วิกฤตนี้จะกลายเป็น mass extinction หรือการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในระดับโลกเหมือนในอดีตหรือไม่ แต่แนวโน้มตอนนี้ถือว่าสำคัญและน่ากังวลเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นพวกเราต้องช่วยกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ต่างๆที่อยู่บนโลกให้รอดปลอดภัย และพยายามอย่างถึงที่สุดที่จะยับยั้งการสูญพันธุ์ไม่ให้เกิดขึ้นอีก แต่อย่างไรก็ตามนอกจากจะป้องกันแล้ว เราควรตระหนักรู้ว่าปัจจัยการสูญพันธุ์นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การที่เราทำลายระบบนิเวศ แต่อาจจะมาจากนอกอวกาศ เช่นอุกกาบาตใหญ่ที่เคยตกแล้วเมื่อ 66 ล้านปีก่อน ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงเร่งพัฒนาเครื่องมือป้องกันอยู่ เพื่อรับมือในอนาคต และหวังว่าเราทุกคนบนโลกจะไม่พบเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่อีกครั้งในอนาคตข้างหน้า